ละ
โอเคห้าสี่สามสองอ่ะ
ไปอ่ะพี่คิมวันเกิดพี่หมาก
ค่ะ
อย่างไรบ้างเล่าสิเล่าเอ่ย
ยังไง
แล้วให้ของขวัญอะไรพี่ไหม
ให้อะไรเขา
อ๋อ ให้เป็นเอ่อเข็มขัดค่ะ
อ่าเพราะว่า
เพราะว่ามีความหมาย
เพราะว่าล่าสุดเอ่องานแต่งพี่เมี่ยมแล้วนางไม่มีเข็มขัดเลย
เหรอ
แม้แต่เส้นเดียว ก็เลยแบบเฮ้ย ไม่มีเข็มขัดเลยเหรอ เราก็เลยแบบอ่ะงั้นก็ซื้อเข็มขัด
เออเออ
จริงเหรอมันไม่มีเลยเหรองาน
ไม่มีเลยเป็นผู้ชายที่ไม่มีเข็มขัด
เขาไม่ชอบใส่หรือว่าอะไรคิม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่มีเลยสักเส้นที่บ้าน
เออ เขาหลอกก็เลยซื้อให้เป็นเส้นแรกให้เขาเลยอันนี้
ซื้อให้สองเส้น
โอ้โหจะได้สลับ
ให้สองเส้นเลย
ใช
ใช้
่
แล้วเขาเซอร์ไพรส์ไหมคิม
ไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่า
คงไม่หรอกค่ะ <laughs> เพราะว่าแบบไปเลือกเองเหรอ
ทำไมอ่ะ
ปีนี้คือแบบไม่ได้เน้นแบบพิเศษอะไรอะค่ะ เพราะว่าเราต้องเก็บตังค์เยอะ
เน้นใช้งานเนาะ
เออ
ๆใช่ค่ะเก็บเงิน
พี่จะถามต่อว่าสื่อถึงอะไรพี่ไม่กล้าถามเลยคือเข็มขัดให้
เออ
มันมีมีความสื่อด้วยเหรอ
มัดใจ
เออมัดเราไว้หรือว่าเปล่าซื้อใช้
มัดใจค่ะ
เออ
งานแต่งจบ
เออ เก็บเก็บเงินเลยเลย
เออแค่นั้นเลยไม่มีอะไร
แค่นั้นเลย
ซื้อให้ไว้ใช้แค่นั้น
ซื้อให้ใช้ เห็นว่าขาดก็เออโอเคเดี๋ยวซื้อให้
เออ แล้วเขาว่าไงเหมือนแบบเราใส่ใจรายละเอียดอะไรเงี้ยเพราะมันเตรียมใช้ชีวิตคู่และเห็นว่าอุ้ยเล็กๆน้อยๆไม่มีเข็มขัดก็หาซื้อให้อะไรเงี้ย
อันนี้แค่เริ่มค่ะ
อ๋อ
เออ
ของจริงคือมากกว่านี้
เดี๋ยวต้องไปดูค่ะ
อ่าอุบสะพายเยอะเหมือนกันเนาะเราเนี่ยเนาะ
ค่ะ
แล้วมีเซอร์ไพรส์อื่น
กับพี่นั่นแหละ
แล้วมีเซอร์ไพรส์อื่นไหมว่าตอนวันเกิดนอกจากของขวัญ
ไม่มีแล้วค่ะ ก็ก็แค่นี้
เออกินหมด
แค่นี้เลย
เออ
เพราะว่าเก็บไว้จัดใหญ่วันแต่ง
ใช่ เพราะว่าเราเราทำหลายอย่างมากเลยค่ะ เราก็เลยแบบ
เออ
เดี๋ยวมันจะไม่พิเศษ
อ่า
อ่าอยากให้ปี
ชุดนี่คือยังยังเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ไม่ให้เขาดู
ก็ใช่ค่ะ อันนั้นน่ะคือจนกว่าจะถึงวันนั้นเลย
เออ แต่ย่าบอกว่าย่าเห็นบางชุดแล้ว
ย่าเห็นหมดแล้ว
เหรอเห็นครบทุกชุดละ
เห็นคนทุกชุดแล้วค่ะ
ย่าว่าไงเขา spoil เราไงบ้างเขาบอกว่าสวยมาก
นางก็แบบตาโตๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คาดคาดหวัง moment พี่หมากยังไงคะพอเห็นชุดเรา อะไรนะคะ คาดหวัง moment พี่หมากยังไงบ้างพอเห็นเจ้าสาว ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ว่าก็ต้องร้องไห้ โอ้
หมายถึงหมายถึงพี่หมากร้องหรือเราร้อง
โหคิมกี่บาทเนี่ย
คิดว่านางเตรียมน้ำยาไว้แล้ว
เออแล้วตาเทียม
ใช่
ทำไมเราถึงอยากจะปิดเป็นความลับแล้วให้เขาเห็นเราวันจริงเลยเพราะอะไร first impression หรืออะไร
คือมันเป็น tradition ด้วยค่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรประเพณี
อ่า ประเพณี
ของแบบเก่าแก่ด้วย บางคนเขาก็จะเลือกให้ให้ไปเจอในห้องแต่งตัวแล้วก็ค่อยไปเจอกันที่ที่หน้างานใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย
อ่า อ๋อ
เราก็จะขอทำแบบ คนเก่าคนแบบ
อ่าอ่า
ก่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็อยากให้เก็บเป็น first moment ที่เขาเห็นเราในชุดแต่งงาน
อ่ะหลังจากที่เขาที่เราบอกว่าอยากให้พี่หมากร้องไห้เขามาพูดกับเรายังไงบ้าง
นางบอกว่าคือคิมก็ส่งรูปที่แบบจับชุด
อ่า
แล้วจับแค่ชุดค่ะ แล้วก็ยิ้มแบบ
อืม
ยิ้มหน้าบานมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเขาบอกโอ้เห็นแค่นี้ก็น้ำตาคลอแล้ว
เออ
เอ้ย
เออจริงๆเราอัดอั้นไหมจริงๆเราก็อยากจะปล่อยแต่ว่าแบบเราก็ให้ให้เห็นแย้มๆนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เราก็คือให้ดูแค่ผ้า
เออ
แล้วก็สีผ้า เพราะว่าเขาจะได้เอาไปเทียบกับสีชุดเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออึดอัดไหมพี่คิมต้องเก็บความลับไว้คนเนี้ย
แล้วเราเห็น
อาบนะเพราะว่าคิมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีความลับเลยอ่ะไม่อยากจะบอก
เออ
กลัวหลุดไหม
มันโป๊ะเนาะ
ไลน์มา
กลัวหลุดไหม
กลัวเมื่อวานโอ้โหโดนขุดกระหน่ำเลยอ่ะเมื่อวานหลุดไปแล้วนิดนึง
เออ
กลัวหลุดเรื่องอะไรบ้าง
อันอันดับแรกคือกลัวหลุดเรื่องเรื่องสถานที่
อ่า
ใช่เพราะว่า
ทั้งที่ไทยและที่ต่างประเทศอ๋อที่เมืองนอก
ที่เมืองนอกใช่ค่ะคือเราเราอยากจะแบบบอกเองแล้วก็
เออ
อีกอย่างหนึ่งเรากลัวคนแต่งก่อนเรา
อ๋อไปใช้ที่ก่อนเราเงี้ยเหรอ
อ๋อหมายถึงว่าที่
ใช่เราก็เลยไม่กล้าบอก
ซ้
แสดงว่าเราก็ไป list มาเช็คมาแล้วว่าสถานที่นี้ยังไม่เคยมีใครใช้
เอาเป็นเป็นนักแสดงคนไทยไม่มีค่ะ
ไทย
ำอ่าเป็นคนไทยคนแรกของโลก
โอ้โห ลง detail
ลง
ใช่
นี่ มันจะต้องจารึกใช่ไหม
มันต้องจารึกค่ะ
กลัวมีคนปาดหน้า
เออ
กลัวมีคนปาดหน้าไม่มีอะไรเลยที่จริง
เออ
อะไรนะอะไร
แค่กลัวว่าแบบปาดหน้า
เออเดี๋ยวออกงาน
เออซับไปออกงานอีกเนาะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหลุดวันนู้น
ไม่แต่หน้าเราดูเลิ่กลั่กนะหน้าเราดูเลิ่กลั่กมากเลยอะตัดจบตัดจบขึ้นมาทันที
โอ้คิมไม่ชอบเลยคิมไม่ชอบเก็บความลับเลยอะ
เดี๋ยวมันต้องหลุดสักงานหนึ่งคิม
เออ
คิมว่าคิมต้องโดนแน่เลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิมบอกนะ
แล้วถ้าหลุดไปเราบอกคนรอบข้างไงให้รูดซิปปาก
หรือบอกให้พี่หมากเตรียมใจไว้ว่าถ้าคิมพูดหลุดไปก็ถือว่าพักฟังมันผ่าน
เอาจริงๆอ่ะคนที่จะหลุดคือพี่หมากมากกว่า
อ่า
อ่า เออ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 โอเค
อ๋อจะสับ
เดี๋ยวสับเอ็ดไม่มีอะไรพูด
เก็บไว้สามสามเอ็ด
อ่ะภาพนิ่งก่อนภาพนิ่ง
อ๋อ
จบเลยพูด
ขอโทษโฆษณา
อ๋ออ่ะคิมเบอร์คิมเบอร์
โอเค
อยู่เลยได้ไหม อยู่เลยได้ไหมเปลี่ยน backdrop แล้วจับได้เลยไหม
คิมสายตาหน่อยนะ โอเคค่ะ
อ่ะกล้องนี้นะคะคิมขา คิมสวยมากกล้องนี้ค่ะ
อ่ะกล้องนี้คิมกล้องนี้อาศัยตาอาพ่อแม่นกเจริญมา
คิมกล้องนี้นะ จ้า
คิมกล้องล่างพี่ต่อเลยค่ะหนึ่งสองสามโอเค
จ๋า
คิมกล้องนี้นะคะ คิมกล้องนี้นะ คิมพี่บอกกล้องนี้
เดี๋ยววันที่สามเอ็ดมาหลุดนะ